ที่เชียงของก็จะมีจุดออกกำลัง กาย มีจุดพักผ่อน บ่อนหนึ่งก็คือ แหล่งพิพิธภัณฑ์ปลาบึก ที่เป็นข่าวกันแล้วก็ยังสร้างบ่เสร็จจนป่านนี้เนาะ ปกติแล้วบางมื้อจะมี คนแก่มาลำมวยจีนอยู่ตามมื้อนี้นะแต่มื้อนี้ตั้งใจมาแต่ เป็นหยังเขาถึงบ่มาบ่ฮู้ ก็จะมีลานสนามเด็กเล่น มีคนมาออกกำลังกายมานั่งพักผ่อน